สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รักแม่ลีน่า กานต์ขอบคุณลีน่าจังไม่เคยทอดทิ้ง เผยความในใจ ลั่นรอเขากลับมา รักแม่ลีน่า กานต์วิภากรขอบคุณลีน่าจังสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกครั้งที่มีปัญหาหนักไม่เคยทอดทิ้งเลย เผยเสกได้ส่งคลิปนี้ไปให้ลูกแล้ว ลั่น กานต์ก็จะรอเขากลับมา จากกรณีดราม่าระหว่างกานต์วิภากรโพสต์เดือดต่อว่าดีมแฟนสาวของเสือเศรษฐการสุขพิมาย ลูกชายตัวเองด้วยถ้อยคำที่รุนแรง ถึงปมเงินทองสมบัติของหายในบ้าน ทั้งสมุดธนาคารบัตรเครดิต เงินสดสกุลต่างๆ พร้อมกับทวงรถคืนจากลูกชายนั้น ก่อนที่เสือ แฟนสาวและกวางกรกวีสุขพิมาย ลูกอีกคนหนึ่งของกานต์และทนายความ ได้เดินทางไปศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง เพื่อขอปรึกษาขอให้ศาลคุ้มครองทั้ง 3 คน และไม่ให้ส่งคนติดตาม ในขณะที่ลีน่าจังหรือลีน่าจังจันยา นักธุรกิจทนายความ อดีตหัวหน้าพรรคมหาประชาชน ออกมาอัดคลิปเตือนสติเสือและกวาง ลูกของกานต์ทั้งสองคน ในฐานะคนเป็นแม่ โดยมีใจความว่าอย่าทำร้ายพระในบ้าน ถ้าคิดว่าคุณแม่ป่วยจริง ควรเข้าไปดูแลแม่และพาท่านไปหาคุณหมอ ไม่ใช่ไปเอาเข้าศาลหรือขึ้นศาล ล่าสุดวันที่ 6 มกราคม 65 ในอินสตาแกรมของกานต์วิภากรได้โพสต์ภาพวิดีโอที่ลีน่าออกมาเตือนสติ กวาง เสือ พร้อมเขียนข้อความเผยในความในใจขอบคุณลีน่าจัง โดยมีข้อความว่า ขอบคุณแม่ลีน่าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่คอยดูกานต์มาตลอด ทุกครั้งที่กานต์มีปัญหาหนักแม่ลีน่าไม่เคยทอดทิ้งเลย ขอบคุณมากนะคะ เสกได้ส่งคลิปนี้ไปให้ลูกเมื่อวานนี้ค่ะ มันเป็นวิบากกรรม กานต์ก็จะรอเขากลับมาไม่ว่าจะยังไง ขอบคุณอีกครั้งนะคะ รักแม่ลีน่าค่ะ แฮชแท็กเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็กลับมา แฮชแท็กอย่าทำร้ายพระในบ้าน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด .co.th ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ